จกจกเข้าไปเด้อ
ยะ เร็วเร็ว
เอาดู ครับพี่น้องครับ นี่ครับ วันนี้เราได้นางเอกช่องมาจากละเอียดนะครับ น้องสาวแสนสวยของเรานะครับสิพาผู้สาวไปขุดอีปูพี่น้องครับนี่ครับเชฟแบงเป็นคนละครับครับ เฮ้ยได้มานอกคือบอลเถอะ โชว์หน้าแน่ผู้สาวอ่ะ โชว์หน้าแน่มึงอ่ะนี่ครับน้องสาวสุดสวยครับนี่ ถ้าไปขุดอีปูแหล่แท้ๆเราเพิ่งมือนี้ <laughs>
เฮ็ดไปยังไงยังไง
ไอ้ครับเดี๋ยวไปฮอดหมองคุดเดี๋ยวตี ถ้าให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เด้อ นี่ครับพี่น้องเอ้ยกำลังหาหุ้ยปูกับบ่เห็น <laughs> เชฟแบงกำลังหาหูปูอยู่ครับกับ นางสาวไทยนางสาวโลกครับ ไอ้แตงว่าอยู่ใส่มันมีอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเขายางมากกันเลยดอกออกกำลังกายเนี่ยยางเร็วแบงมาให้เข่าสากน้ำกันได้เนี่ย ยางซ่าซ่า
มีไม่นานอยู่แล้ว
ผู้น้ำเต็มเลย
ปูฮือเขียดเนาะ
นางสาวไทยพ่อ หูอีกแล้วครับ เออ
ได้เหรอ
เออขุดเข้าไป ขุดลงไปอีก นี่ครับน้ำเต็มเลยครับนี่ ไป
เห็นแล้ว
เมียมึงหันหน้ามาดู <laughs> ได้วะ
เห็นแล้วเดี๋ยว
งี้สาบมันดิ
เออมาทำมาทำ ของแท้เลยนี่
อีดีวะ โอ้ดีครับ นี่ โชว์แน่โชว์แน่ นี่
เอาเหงื่อแตกเลย
เฮียแตกเฮียแตกเลยครับตัวใดตัวหนึ่งโอ้พี่น้อง
นี่พ่อได้เอาไปลูกไผ่ได้ไหมนี่หาปูก้นปูได้
นี่เอาไปเป็นลูกไผ่เลยนะครับเด้อก้นปูถึงอยู่ <laughs> ไปหาหูต่อไปครับ
โอ้ย
นี่เห็นจับถือตัวมันหลุดเลย เห็นปะ โอ้ยลงไปบอกเลิกอีก โอ้ย เอาขุดอีกตันอีก
เอาบันนี่มันเป็นหิน
ฮะ เฮ้ยมันก็มีน้ำข้างในนี่หว่า
นี่น่าจะเป็นปู
นั่นพี่แตงได้หรอ นานพี่แตงได้หรอครับนี่ตัวหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเถอะวะ เออโชว์นะโชว์นะเออ เชฟแบงให้ได้อยู่ครับโอ้ ตาย
เอาคนเคยกกับคนบ่เคยเนาะแบ่งเนาะ เก็บพริกหู มาลาเห็นตัวมันไปนี่
ให้มันกัดออกมาเลย
เฮ้ยมันจะออกมาตาออกไปอีก ตาทางนี้ออกมาอีก
เดี๋ยวต้องหู
ต้องตานเพราะแต่ไม่ได้ตัวมันออกมาได้นั่น
โอ้
แต่ว่าจับ
โอ้เฮียแบงในตัวบอกไงเลยวะ
แน่หูเดียวลาลามีตัวเดียว
นี่เบิดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ ยมาละลูกมันมีตัวเดียวหละหูหนึ่งอ่ะ
นี่ครับ เบิดแล้ว นี่ครับ เฮียแบงในตัวบอกไงเลย
อย่า
เอาทิ้งนี่แหละพ่อออกดิ
มีไหม
โทรศัพท์ดิ
เอาออก
เอาใช้มันจะเป็นฝีมือ
นี่หูหนึ่งใหญ่เลยพี่น้อง นี่นี่ แปลนไม่ไรเลยแตงนี่ นี่ เห็นปะ
มือพ้องหรอแม่ คุณหน่อยๆไหมบ้าง เดี๋ยวมันบ่เข่า
จับเสียมมันนี่คือจับไม้ติเนาะ
เอ๊ะ
จับไม้มันก็ หูนี่เป็นตาตื่นวะแตง
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นหูกบบ่วะ
มันคือเป็นเอียง
เป็นอะไรจังติวะ ดูดีได้กบเนี่ย
หูกบว่าคนเอาเองได้เด้ คนให้เมียได้นี่
นี่ปูนเนี่ย เฮ้ยเป็นตะลึกเด้อ
เห็นแล้ว
เงี้ยมึงหันหน้ามาดู ได้ปะ
เห็นแล้วเดี๋ยว
เงี้ยสาบมันดิ
เออมาทำมาทำ ของแท้เลยนี่
อีดีวะ โอ้นี่ครับนี่ โชว์แน่โชว์แน่ นี่
เอาเหงื่อแตกเลย
เฮียแตกเฮียแตกเลยครับส่วนได้ตัวหนึ่งโอ้พี่น้อง
นี่เมื่อใดเอาไปลูกไผ่ได้เลยนี่หาปูก้นปูได้
นี่เอาไปเป็นลูกไผ่เลยนะครับเด้อคนปูถึงอยู่ <laughs> ไปหาหูต่อไปครับ
โอ้ย
ครับน้องสาวหลาครับมาขุดอีปู ไม่ได้พอสามหูเลย
เอา
มือโพงรอให้พ่อเลี้ยงขุดโอ้
เสียมันมาเข่าค่ะเสียมันมาเข่า
ไปหาหู
เอากันนะ คนบังเด้อ เห็นฟัง
พี่น้องครับ
โอ้ตัวใหญ่อีหลีตัวนี้
เห็นไหม ฝีมือครับ
ไหนโชว์ฝีมือ ฝีมืออีหลี
ขุดปูถึงอยู่เด้อพี่น้องเด้อพี่
โอ้
มันอยู่เลิก
ท่านได้หอดหรือเปล่า อันนี้
เขียด
เสียงยัง
เอ้ย
เฮ้ยเขียดเอาไง
เขียดยังหัว
เอาไงเอามา
เอาวะว่าดอก นี่นี่นี่ โอ้
ตอนนี้ พอเลี้ยงพอแล้วนะคะตัวใหญ่ บึกบึนนะคะกูว้าย
เอาแล้ว
ปูปูกูก็ได้ด้วยว่า เออเราคืออาจารย์แกค่ะแก เรามาลุ้นนะคะ มาลุ้นได้พี่น้อง เอาก็จกยากแท้
เอามา
เดี๋ยวแล้วก็กึกมันอีกดินั่น เฮ้ย
โอ้ อ่ะ นี่ตัวใหญ่มาแตงตัวนี้ไหม
ได้
ตัวใหญ่เลย นี่ เห็นไหมครับนี่
เยอะตัวใหญ่เลย แต่ว่าโดนสับไปหนึ่งดอก
ไหนหัวอะไรอีก กด
เอ้า พอเรียนได้อีกแล้วค่ะ <laughs> แต่ละเอ้ย
ให้ขนาดเลย ยุ่งตื่นครับเนี่ย
พุทธสามเทียค่ะนี่ พออีกแล้วค่ะพออีกแล้วค่ะ เอาพอแล้วติได้แล้วตินี่
ได้แล้ว นี่ครับงามเลยครับพี่น้อง เอา นางเอกช่องยังสุดพัดภาษามผู้มือพงไหม
เอาพอเลี้ยงเห็นอีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ เอาจก
เออมันเลยเด้อครับเนี่ย เมื่อกี้ขุดเฝ้าอะไร มาขุดในแม่มึงออกซอกในแม่
หนูเจ็บมือแล้ว
โอ้
อ่ะ
ครับแม่
พอเลี้ยงเห็นอีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ โอ้พอเลี้ยงหมานค่ะมื้อนี้ พ่อเลี้ยงหมานค่ะ
ต่อไปครับ หาหูแบบนี้
ตอนนี้พ่อเลี้ยงกำลังสิเห็นนี่แล้วค่ะ
นี่โอ้ตื่นๆนี่
ฮะ
พี่น้องเอ้ยนี่ เห็นละ
เอาก็ตื่นแต่หูนี่ปะหนูก้นจะวายมือหนูแตก
โอ้ คนละฝีมือเนาะนี่ครับ ไปมือต่อไปครับ ไหน
เอาเห็นตัวแล้วติ
เออเห็นตัวแล้ว
เอ้ย เฮ้ย
เอาเลยจกเอาเลย
นี่ว่าคือ นี่ โจ้ยเลีย
เออ
น่าของแท้แต่ว่า
ฝนมันตกมาขึ้นนี่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฉันเห็นเลย
มันครับมันครับ
เยอะมือจกก็ได้บัดนี้พี่น้องบัดติหมานอ่ะ
เอา